ครับจากประเด็นดราม่านะครับเรื่องที่ชาวกัมพูชามาโพสต์บอกว่ามวยไทยโกงการแข่งขันในศึกกุนขแมร์นะครับโดยเขาโพสต์ภาพนะครับว่านักมวยไทยนั้นแอบใส่สิ่งของบางอย่างเข้าไปที่บริเวณเชือกนะฮะที่ใช้ในการชกมวยคาดเชือกแอดเองก็อยากจะไปทำเรื่องอื่นนะฮะแต่มันออกจากเรื่องดราม่าไม่ได้จริงๆคือมันมีรายวันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับประเด็นของไทยกับกัมพูชาเนี่ยวันนี้อาจจะต้องเล่าละเอียดสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นค่อยๆติดตามกันไปนะฮะอันดับแรกนะครับเดี๋ยวแอดจะขอเรียกผู้ที่มาโพสต์เรื่องนี้ว่า ไอ โอ นะครับเพราะมันคือ ไอ โอ แอดค่อนข้างมั่นใจแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าเราเข้าไปดูในโปรไฟล์เนี่ยมันจะไม่มีอะไรที่แสดงความเป็นมนุษย์เลยนะครับแต่เผอิญเหมือนกับว่ามันสร้างกระแสของคนในชาติเขาได้คือเมื่อโพสต์เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีชาวกัมพูชาเข้ามาแบบแสดงความคิดเห็นเอารูปเอาคลิปแชร์ออกไปกันเยอะมากๆนะครับก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องราวของเราในวันนี้กันนะครับก็ขออนุญาตคุณผู้ชมรบกวนช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นประเด็นดราม่าในกลุ่ม Amazing World Culture Hub เหมือนเดิมซึ่งผู้ใช้งาน Facebook ท่านนี้เขาได้มาโพสต์เอาไว้เป็นทั้งภาษาไทยภาษากัมพูชาและภาษาอังกฤษนะครับโดยแอดขออนุญาตแปลจากภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าภาษาไทยที่เขาใส่มาเนี่ยมันอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเนาะเขาบอกว่าเป็นขนมปังชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในไทยเรียกว่าขนมต้มขนมต้มเป็นขนมที่แสดงถึงบรรพบุรุษไทยนายขนมต้มวัตถุมงคลที่ต้องพกพาติดตัวกลัวหิวระหว่างชกคำแนะนำทำให้สุกแล้วสามารถรับประทานได้ทันทีโพสต์ประมาณว่ากระแนะกระแหนไว้แบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาโดยแรกๆนะครับชาวไทยก็จะไปแสดงความคิดเห็นประมาณว่านักชกคนนี้ใช่นักชกไทยจริงไหมทำไมเขาไม่สวมมงคลหลังจากนั้นก็เริ่มมีการไปสืบว่านักชกคนนี้ชื่ออะไรนะครับก็มีชาวกัมพูชามาแสดงความคิดเห็นบอกว่านักชกคนนี้ชื่อเพชรมงคลเดี๋ยวอาจจะขยายความอีกทีนะครับหลังจากนั้นก็มีชาวไทยนะครับนำเอาภาพที่มีนักมวยกัมพูชาที่ต้องแกะผ้าพันมือเหมือนกันกับเพชรมงคลกรรมการก็ตรวจสอบเหมือนกันนะครับแต่ชาวกัมพูชาที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่นะครับก็ได้แชร์โพสต์นี้ออกไปเป็นจำนวนมากนะครับโดยอ้างอิงไปถึงรองประธานสมาพันธ์กุนขแมร์ของทางกัมพูชาด้วยนะฮะหลังจากนั้นชาวกัมพูชาก็เฮฮากันเป็นการใหญ่นะครับว่านักมวยไทยโกงอ้างไปถึงอะไรมากมายจิปาถะนะครับสุดท้ายชาวกัมพูชาก็เฮฮากันได้ไม่นานครับเงิบเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาเมื่อมีเพจที่มีชื่อว่า World Forum นะครับของไทยเราได้นำเอาความจริงมาเปิดเผยว่าประเด็นการปล่อยข่าวจากกัมพูชาที่ว่านักชกไทยใส่ก้อนหินในนวมเล่นสกปรกข้อเท็จจริงคืออุปกรณ์นี้คืออุปกรณ์เซฟที่หนาจนเกินไป ซึ่งกรรมการก็ตรวจสอบและปล่อยให้ชกต่อในรายการเดียวกันนักชกกัมพูชาก็ถูกตรวจว่าใส่อุปกรณ์หนาผิดกฎต่อการชกเช่นกันและไม่เหมือนกับที่ชาวกัมพูชาได้ออกมาด่าคนไทยและเขาก็ใส่แฮชแท็กไว้นะครับว่าแนบคลิปนักชกไทยนะครับซึ่งสื่อกัมพูชาก็ได้ออกมาเล่นประเด็นนี้กันเยอะเลยนะฮะสุดท้ายก็ต้องเงิบกันไปกันตามระเบียบครับปิดคอมเมนต์เหมือนเดิมแต่ก็มีชาวไทยหลายคนนะครับที่ไปด่านักชกไทยที่ไปชกในรายการนี้นะครับแอดอยากให้มองสองประเด็นนะครับในเรื่องนี้ประเด็นแรกก็คือกัมพูชาหลอกให้คนไทยด่ากันเองครับประเด็นที่สองคือทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงครับการทำให้เสียชื่อเสียงนั้นมันง่ายแต่การกู้คืนนั้นมันยากแต่ไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับทำได้แต่คนไทยต้องช่วยกันทีนี้ในส่วนของเพชรมงคลเนี่ยแอดต้องเรียกนามสกุลเขาด้วยเนาะเพราะว่าเรียกเพชรมงคลอย่างเดียวเดี๋ยวจะไปสับสนนะครับเพราะนักมวยไทยชื่อเพชรมงคลมีหลายคนนักมวยไทยคนนี้ที่ไปชกในรายการของกัมพูชาครับชื่อชกมวยของเขาคือเพชรมงคลทอนิยมสุขมาให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับคุณผู้ชมช่องเราใจเย็นๆนะฮะแอดไม่ได้สนับสนุนให้มวยไทยไปชกที่กัมพูชานะครับแอดก็ไม่ชอบแต่เมื่อไปแล้วมันมีผลกระทบกับเขาจนมันเสียชื่อเสียงมาถึงไทยโดยไม่เป็นความจริงเราก็ต้องทำให้มันกระจ่างนะครับตามคลิปที่ท่านได้เห็นที่แอดปล่อยมาตลอดเวลาที่แอดเล่านะครับนั่นคือคลิปนะครับมีทั้งนักมวยไทยและนักมวยกัมพูชาที่โดนตรวจนวมหรือตรวจคาดเชือกกับอุปกรณ์ป้องกันมือซึ่งแอดบอกได้เลยว่ามันโคตรจะมาตรฐาน perfect ระดับ original จักรวาลกาแล็กซี่มหาเอกภพเลยนะฮะคือเหมือนเอาผ้าอะไรไปยัดไว้แล้วก็เอาเทปกาวที่เราใช้ติดกล่องพัสดุครับพันๆไว้นะครับแอดก็ไม่รู้จะใช้คำไหนมาสรรเสริญไปได้มากกว่านี้แล้วนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูความคิดเห็นกันบ้างดีกว่านะครับว่าชาวไทยที่เขาไปชมข้อมูลที่ทางเพจ World Forum ข่าวสารต่างชาติเอาสิ่งนี้มาลงว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยท่านแรกเขาบอกไว้ว่าอยากย้ายประเทศหนีเพื่อนบ้านแบบนี้จริงๆปวดหัวท่านต่อไปนะครับก็บอกว่าอ้าวสรุปใส่ทั้งคู่เหรอขแมการละคร <laughs> นักชกคาดผ้าขาวม้าด้วย <laughs> เหมือนไทยมากแล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้เหยียดนะครับแต่เบ้าหน้าไม่ใช่แล้วนะฮะอ่ะจริงๆแล้วเป็นนักชกไทยจริงๆนะครับเคยชกในรายการ Max มวยไทยออกอากาศทางช่องเก้าชกออกทีวีด้วยนะฮะนักมวยคนนี้เมื่อสักประมาณสามปีที่แล้วนะครับก่อนมีโควิดเนาะอ่ะไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าที่สำคัญคือคนนั้นเป็นคนไทยจริงหรือเปล่านักมวยไทยเกิดในไทยเรียนในไทยน่าจะมีมงคลเฉพาะของค่ายตัวเองนะก่อนชกต้องมีครูผู้ดูแลถอดให้ไม่ใช่ผ้าขาวม้าติดธงชาติผูกเอาอันนี้แอดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่รายการชกเขาเตรียมมาให้นักมวยนะครับก็จำเป็นจะต้องใส่ตามที่เขาบอกอะเนาะความคิดเห็นต่อไปนี้ครับเขาบอกว่าแอดเพจนี้น่ารักมากเลยครับผม หมายถึงเพจ World Forum ข่าวสารต่างชาตินะฮะ <laughs> ไม่ใช่ตัวผมนะอ่ะความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่าเล่นเองหลอนเองแล้วความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่าคาดหัวแบบนี้อย่าเรียกว่ามวยไทยเลยไม่เนียนสมาคมกีฬาไทยต้องจัดการสาวให้ถึงที่สุดครับอ่ะก็อย่างที่แอดบอกไปนะครับก็คือเขาเป็นคนไทยจริงๆนะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าเหม็นเอาอีกแล้วนะความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าที่แน่ๆคลิปนี้ออกมามาใส่ร้ายประเทศเราเต็มๆเราเสียหายครับความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าสรุปแล้วเป็นนักชกไทยจริงไหมดูลักษณะหน้าตาและการแต่งตัวแล้วไม่เหมือนคนไทยอ่ะหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบนะครับก็บอกว่าใช่แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบนะครับบอกว่ามวยไทยไม่โพกผ้าแบบนี้ไทยสวมมงคลก่อนขึ้นชกเราไม่คลุมธงก่อนเกมกางเกงมันเขียนว่ากุนขมับด้วยเห็นแล้วดูแปลกๆอันนี้แอดเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ <laughs> อธิบายก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงคือเพจเนี้ยเขาออกมาเขาออกมาให้ข้อมูลก่อนที่แอดจะลงเสียงเนี่ยประมาณสองชั่วโมงแต่แอดเนี่ยหาข้อมูลก่อนที่จะทำคลิปนี้นะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นคนที่แสดงความคิดเห็นก่อนหน้านี้ก็ยังจะไม่รู้ว่านักมวยเนี่ยเป็นคนไทยจริงหรือเปล่านะฮะแต่แอดไปดูแล้วตรวจสอบข้อมูลมาต่างหากเองนะครับเขาเป็นนักมวยไทยจริงๆนะฮะอย่างที่ชื่อตามที่แอดได้บอกไปนะครับเขาชื่อเพชรมงคลทอนิยมสุขส่วนหนึ่งก็น่าสงสารเขานะฮะแอดเนี่ยบอกเลยว่าน่าสงสารเขาโดนจับมาโยงกับประเด็นอะไรแบบนี้แล้วถ้าใครไม่รู้ก็จะโทษว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะครับซึ่งจริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนะฮะเพียงแต่โดน ไอ โอ กัมพูชามาปั่นเท่านั้นเองนะครับซึ่งที่แย่กว่า ไอ โอ คือผู้หลักผู้ใหญ่ในกัมพูชาเนี่ยก็คล้อยตามไปด้วยนะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าขอชื่อนักชกไทยครับอ่าแล้วก็มีคนมาบอกนะครับบอกว่าเป็นเพชรมงคลความคิดเห็นต่อไปบอกว่าไม่น่าใช่นักชกไทยนะไม่สวมมงคลบนหัวแบบนี้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าเหนื่อยที่จะอธิบายเอาตามที่เขมรเข้าใจตามนั้นความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นภาษากัมพูชาไว้ว่าขโมยเค้กไปกินอีกนัด <laughs> ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าคนเขมรถนัดใส่ร้ายป้ายสีใส่ความเท็จคนไทยอยู่แล้วอ๋อนักมวยไทยไม่มีที่คาดธงชาติแบบนี้นะครับและไปดูพี่เลี้ยงมวยให้ดีๆมีแต่คุณขแมทั้งนั้นไม่มีพี่เลี้ยงไทยเลยสักคนเฮงสวยแอดขออนุญาตสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องที่ชาวกัมพูชามาโพสต์เขาโพสต์ว่าไทยโกงแต่ประเด็นจริงๆคือไม่ได้โกงแต่เป็นการผิดกติกาบางส่วนก็คือส่วนที่ใช้รองรับเพื่อป้องกันมือนั้นหนาเกินไปซึ่งไม่ได้หนาเฉพาะนักชกชาวไทยแต่หนาไปถึงนักชกชาวกัมพูชาด้วยที่หนาเกินหลังจากกรรมการตรวจสอบและแก้ไขแล้วก็ดำเนินการชกต่อไปนะครับคือการตรวจเนี่ยตรวจก่อนชกนะฮะประเด็นที่สองที่คนไทยหลายๆคนสงสัยว่าเป็นนักชกไทยจริงไหมแอดบอกว่าจริงนะครับเป็นเรื่องจริงเป็นนักชกไทยจริงๆชื่อเพชรมงคลทอนิยมสุขทอทหารนะครับเพชรมงคลทอนิยมสุขเป็นนักชกที่เรียกได้ว่าเป็นนักชกอยู่ในช่วงบั้นปลายแล้วนะฮะก็คือเขาอายุ ยี่สิบ สิบเก้า ปีแล้วนะครับชกในไทยครั้งสุดท้ายเมื่อ สาม ปีที่แล้วที่แอดไปหาข้อมูลมานะครับชกในรายการ Max มวยไทยออกอากาศทางช่อง เก้า ข้อที่ สาม ต้องให้ความยุติธรรมกับนักมวยไทยนะครับเขาไม่ได้โกงนะฮะส่วนข้อที่สี่แอดไม่ได้สนับสนุนให้มวยไทยไปชกที่กัมพูชานะครับแถลงอีกครั้งหนึ่งไม่อยากให้ไปเลยไม่อยากให้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับกุนขแมบ้าบอกอะไรทั้งนั้นนะฮะแต่เมื่อเกิดเหตุแล้วเราต้องแก้ชื่อเสียงให้ประเทศเราแก้ชื่อเสียงให้คนไทยเราทำให้คนอื่นเขาทำให้ชาวต่างชาติรู้ว่าเราไม่ได้โกงเพราะเวลาข่าวออกว่าโกงมันจะกระจายเร็วมากครับแต่ข่าวที่แก้ว่าไม่จริงมันจะไปช้าและบางทีไปไม่ถึงคนเขาก็จะจำชื่อเสียงประเทศเราว่าคนไทยโกงเพราะฉะนั้นแอดเองคงต้องฝากไปถึงคุณผู้ชมของช่องเราทุกๆคนให้ช่วยกันกระจายข่าวนี้ออกไปไปเจอกัมพูชาที่ไหนที่เขาบอกว่าเราโกงให้เอาข้อมูลที่เป็นความจริงที่ถูกต้องไปโพสต์เลยเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แอดอาจจะต้องติดเหลืองนะครับหมายความว่าอาจจะสร้างรายได้จากคลิปนี้ไม่ได้เพราะแอดจะปล่อยคลิปขั้นตอนเหตุการณ์ในวันนั้นยาวๆเลยถ้าติดเหลืองก็คงรับสภาพนะฮะทำยังไงได้เราต้องแก้ชื่อเสียงให้ประเทศเรานะครับทุกท่านครับก็ฝากคุณผู้ชมในช่องของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วกันช่วยกันกระจายข่าวออกไปนะครับว่าไทยไม่ได้โกงกัมพูชาปล่อยข่าวเท็จทำลายชื่อเสียงประเทศไทยนักมวยไทยและคนไทยทุกคนนะครับฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นดราม่าธรรมดาแล้วแต่มันกระทบชื่อเสียงประเทศขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของเราในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นไว้ที่ด้านล่างได้เลยหากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคอมเมนต์คลิปนี้อาจจะไม่เยอะนะฮะแอดจะรีบทำรีบปล่อยคลิปเพื่อให้ข้อมูลมันออกไปเร็วๆนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ